เจ็ดกรรมที่ต่าง ทำไมมนุษย์เกิดมาไม่เหมือนกัน เรื่องนี้มีปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎก หัวข้อ จูลกรรมวิภังคสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้แสดงกฎแห่งกรรมเจ็ดคู่ สรุปได้ดังนี้ คู่ที่หนึ่ง มีอายุน้อยเพราะฆ่าสัตว์ มีอายุยืนเพราะไม่ฆ่าสัตว์ คู่ที่สอง มีโรคมากเพราะเบียดเบียนสัตว์ มีโรคน้อยเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ คู่ที่สาม มีผิวพรรณทรามเพราะมักขี้โกรธ มีผิวพรรณดีเพราะไม่ขี้โกรธ คู่ที่สี่ มีศักดาน้อยเพราะมักริษยา มีศักดามากเพราะมีมุทิตาจิตไม่ริษยาคนอื่น คู่ที่ห้า มีโภคทรัพย์น้อยเพราะไม่ให้ทาน มีโภคทรัพย์มากเพราะหมั่นให้ทานเป็นประจำ คู่ที่หก เกิดในตระกูลต่ำ เพราะว่ากระด้างกระเดื่องไม่อ่อนน้อมถ่อมตน เกิดในตระกูลสูงเพราะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน และข้อสุดท้ายนะคะ คู่ที่เจ็ด มีปัญญาทราม เพราะไม่เข้าหาสมณพราหมณ์ ไม่ไต่ถามเรื่องกุศลและอกุศล ส่วนผู้มีปัญญาดี เพราะหมั่นเข้าหาผู้รู้ ไต่ถามเรื่องธรรมะที่เป็นกุศลและอกุศล พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตต่างกันไป ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ